สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสวิทย์บุญดี อยู่อนุบาล2/3วันนี้ผมมาออกกำลังกาย แบบเท่านั้นเลยครับบ๊ายบาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงรูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว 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 ฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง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 รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว
นะ
กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงรูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล่วคล่องว่อง ไว กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงรูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่อง
ไม่
ไว รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงรูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มองกล้อง
2 3 4 5 6 7 8 9
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่เห็นยิ้มเลยว่าแดนเซอร์เลยวะ
อะไร
ไปเต้นเลย ถ่ายแค่เนี้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หมุนหัวไหล่ไปข้างหน้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ข้างหลัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หัวเข่า10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ข้างนี้ หมุนอีก10 ครั้งมาข้างนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค
คุณครูผมชื่อนาวินครับผมใจครับคุณครู
นับ1 2 3ด้วยครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นับด้วยอ่ะนับ
กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงสู้ งสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว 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 ฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง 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 รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว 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 กายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง ฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง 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 รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว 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 ฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง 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 รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว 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 รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว
สวัสดีครับหนูชื่อตาจพลลักจิตมันจะออกกำลังกาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีครับคุณครูผมชื่อเด็กชายภูมิระพีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 2อะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สวัสดีครับคุณครูบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กทิพวรรณวงศ์ละครค่ะ วันนี้หนูจะมา ออกกำลังกายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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  ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อจิตรภาพรพงศ์ศรี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.